กฎในตานี้ก็คือ
คือ
แต่ละฝ่ายจะมี life point ประมาณสี่พัน
น้อยจริงๆ
แล้วเริ่มเกมมาเราจะได้เราจะได้สามใบและก็จั่วหนึ่ง อ่าใครใครอ่า ใครชนะสามคนนั้นชนะ แล้วก็แต่ละการเล่นต้องเปลี่ยน deck
ชนะสามคนชนะอะไรชนะสามครั้งที่คุณ
ใช่ชนะสามครั้งพูด
ชนะสามคนนี่ผมต้องเล่นสามคนเนี่ย
ใช่ชนะสาม แล้วแต่แต่ละการเล่นต้องเปลี่ยน deck ไปเรื่อยๆ
โอเค
โอเคไหม
กดง่ายๆเข้าใจได้
เราจะเริ่ม เริ่มเลยนะ โอเค
โอเคเราจะมาออกกระดาษเราจะออกกระดาษกัน โอเคมันตอนอะไร <laughs> เดี๋ยวเอาผิดเด็กกันเนี่ย อ้าวแมนเอาผิดเด็กด้วย
อ่าขอจบ turn ครับอยู่มองการ์ดและขอจบ turn
ชี ไอการนั้นมานั่งใส่อะ แบบมาเพิ่มเสียงเกมก่อนเสียงเกมเบาเบา ตีทีเดียวก็ไม่ตายตีสองทีก็เสี่ยงเกิน
มันไม่ใช่การ์ดที่น่ากลัวอะไรแบบนั้น
ไม่เชื่อได้ไหม
โอ้โหน่ากลัวเลย
กดยิงทำไมเนี่ย
ไม่
เออขาดไปเถอะผมยิงอะไรไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ผมก็ขาดแต่ของด้วยคุณขาดผมเถอะ
เออเจ็บหนักคน แต่ผมจะเล่นยังไงเนี่ยผมแพ้แล้วเนี่ย
ใจเย็นสิ
ใช่ผมไม่รู้จะเล่นยังไงดี
ผมเอาไอ้เด็กที่คนนั้นที่ The Duel Master บอกว่าเล่นง่ายมาก แล้วผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีมันง่ายไง
ผมจะเล่นยังไงดี คุณละไล่พอจนผมไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเนี่ย
โอ้โหคุณยังมีอะไรตีอ่ะ
อ่า เพื่อเกียรติของนักดาบตีมาเลย
จงตื่นขึ้นมาแกนสล็อตเดี๋ยวไม่ใช่
กระตุกว่า
<laughs> เอาผิดผิดอัน ผิดใช่ ผม ขอยืมมาอัญเชิญหน่อยแล้วกัน
จบจบไปเถอะ
รีบแท้คุณ
แชมป์มังกรเขียวตีผมมาเลย
ทำไมชีวิตมันอนาถจังวะคุณ ใช้มังกรเขียวตีเนี่ย
ใช่ ฉันยอมจ่ายอะไรไป
อยากเล่นตัวหนึ่งออกมา คุณแบ็คแบ็คแมจิเชียนทำอะไรได้ป่ะคุณ
มันเป็นเลสอานี่
ไหน
แค่มันคือเลสอา
คิดมากคุณโอเคเปลี่ยนเด็กป้าย
ไป
รอบที่หนึ่ง
รอบที่หนึ่งผ่านไปไม่มีอะไรดีเลย แป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูเด็กเด็กก่อนว่า
เมื่อกี้ผมกดแรงแปดเทอร์โบมาได้นักก้อนเทอดากูลเทอร์โบมา
ขอเวลาสักครู่
ใช่ดากูลไหมอ่ะไม่ใช่
ลาคุณ
ใช่เหมือนจะเป็นเด็กดากูล
โอเคเอามา
โอเคเกินละ แป๊บนึงเปลี่ยนเด็กแบบ เปลี่ยนเด็กยังคุณ
โอเคเริ่มครับ คุณรู้อยู่ตลอดนี่ว่าจะออกอะไร
สามเจ็ดใบ
นี่ผมเริ่มก่อน
อืม อันเชิญแล้วไม่คิดจะบล็อกก่อนเลย
รู้ว่าเสียงก็คงต้องขอร้อง
ไอ้กลาสนั่นมันไอ้การ์ดนั่นมันนั่งใส่
อีกแล้ว
คิดก่อนว่าทำลายไงดี อ๋อรู้แล้ว
จริงเหรอ
ขาดไหมล่ะ ชิทำลายไม่ได้ อ๋อได้นี่หว่า
กราฟไม่ค่อยยอมมือ
ถ้าผมเอาเพลงเมทัลเกียร์มาประกอบเพลงยูกิมันจะเข้าเหรอ
กราฟไม่ยอมขึ้นมือเลย
คุณเลือกกติกาเองอะ ความอีกแล้วเหรอ
เออ
อืม
ดวงคือความสวรรค์อีกอย่าง ไม่ไม่คุณผมขอทำลายตัวเอง
งั้นขอลงแล้วกัน
ดูเฉียดคนนักแบบขอตายอีกครั้งครับ
โอเคคลิปจบเพียงแค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เป็นการเล่นที่แบบดวงไม่ขึ้นเลย
คุณผมชนะสองในสามแล้วเนอะคุณ
หรือ
อ่ะอีกสักรอบไม่คลิปมันสิบนาทีกัน เอาอีกสักรอบไม่คลิปมันสิบนาทีกัน
การเล่น เป็นการเล่นที่แบบว่าอย่างวะ
เร็วที่หายเลย นี่มันแบบไม่รู้เรื่องไง
เกิดอะไรขึ้นนะ
อ๋อไอเด็กแรกที่เล่นคือเด็กดากูนี่ หนานี่
อะไร
ชิ
เอาไปดีคุณจ้าแค่รับเชิญไปอีกแล้ว
อ้าว คนในดิสที่ไม่ได้รับเชิญมาอีกแล้ว
มึงคิดยังไงเอากาไอ้เหี้ยสิบบัญญัติประทับปาตุยเลย
ฮะ
ฮะ
สิบบัญญัติประทับปาตุยกูเจอในเรดดิตมาไอ้เหี้ย
<laughs>
ปาตุยสรุปไม่มีกี่คนวะ
นั่นสิ
ไม่รู้สิ
ปาตุยมันมีกี่คนวะ
โอ้ผมต้องคำถามครับ
ไงถึงแม้ถึงแม้ปาตุยอาจจะจำนวนเยอะกว่าแต่ว่าแต่ว่ามันสิบบัญญัติแม่งมีบัญญัติที่โกงกว่า
อ๋อ
แบบไอเอสลอซ่าอะไรเงี้ยแม่งไอคนแม่งก็ยังไม่ได้เลยขาแข็ง ถ้าเกลียดขี้หน้าเอสลอซ่าเลยขาแม่งจะแข็งเงี้ย
โห
แต่เอ็กคานอไม่เอ็กคานอเดินเดินลุยดุ่มเลย
<laughs> ทวินเหรอ
อะไร
เด็กทวินเหรอ
เป็นเสากลายสมองเด็กทวินนี่เขาก็นั่งนั่งเออไปกันนะ
ทวินใส่สาวกลาก็งงกันไม่เคยเจอว่ะ เรียบร้อยลง
ปาตุย ปาตุยสรุปแม่งมีสิบสองตัว สิบสองบอส
โอ้โห
เฮ้ยมันต้องเจอสิบสองอสูรข้างชิด
อ่าขอบคุณที่เพิ่ม life point ขอบคุณที่เพิ่ม life point ให้ผม
เอาจริงๆนะสิบสองอสูรข้างครึ่งมันก็สู้ฟาตุยไม่ได้อยู่ดีวะ
นั่นสิ
มันต้องสิบบัญญัติไว้
ฮะ
สิบบัญ
เออสิบบัญญัติอะถึงแม้จำนวนกูอาจจะหายไปสองแต่ว่ากูยังไหวอยู่ ไอ้เหี้ยยังมีบัญญัติตัวโกงๆอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ่าทำ ทำที่มันกับแปดต้องการเอาจริงดิ
สิบบัญญัติเพิ่มไอ้ไอ้ไอ้หัวชมพูลุงลุงอ้วนผมเขียวสองคนสิบสองคนพอดีโอเค เป็นปีศาจต้นกำเนิด
อ่ะพัดทิ้งอ่ะ ใช้เอฟเฟกต์เสร็จละ <laughs> พัดทิ้งอะ
ตอนนี้ฟาตุยมันโผล่มาไปกี่ตัวแล้วสี่ตัวแล้วตอนนี้โผล่มาสี่ตัวเลยแปดตัวไอ้เหี้ย
โอ้เลยเพียบเลย
ไอ้ตัวหนึ่งไอ้เขาฟาตุยคนหนึ่งมันไปโผล่ในมังงะไง
อ๋อ
เอาตัวผมเขียว
มันมันมันเป็นไอ้ตะเก๋ไม่ใช่มันมีลุงหนวดด้วยกูจำได้ ไอ้ไอ้เด็กคนนั้นมันเป็นเด็กทดลองไม่ใช่ไอ้ผมเขียว
เด็กหลอดแก้วไม่ใช่
โดนทดลองไม่ใช่ไอ้ผมเขียวนั่นน่ะ
เฮ้ยคุณไม่สนใจการ์ดที่หมอบไว้เหรอคุณห้ามดี
แป๊บหนึ่งกำลังคิดอยู่เล่นไงต่อ
ไอ้การ์ดที่หมอบอยู่หน้าตีมากเลยนะ
อาสรุปถ้ารวมผมพี่เขียวใช่ไหมไอ้ไอ้ไอ้หน้าไอ้หน้ากากนั่นแล้วแม่งก็รวมไอ้ตะลุงกลายเป็นห้าคนแล้วตอนนี้ เล็กเล็กเล็กเจ็ดกับตัวไอ้
อ้าวกูทำอะไรวะ เออ
อยากรู้จังว่าใครเป็นหัวหน้าแก๊งฟาตุยครับอยากตบครับ
พาซิโอเน่
ตีการ์ดที่หมอบอยู่เลย
หัวหน้าแก๊งพาซิโอเน่ไม่ใช่
หัวหน้าแก๊งอะบอสเลยบอส
อ่ะผมตีแล้วนะคุณบี
มันไม่ใช่ตีนั่นคือการทำร้าย
<laughs> ไอ้เชี่ยกูตีไม่ได้
กูว่าถ้าถ้าไปถึงนะกูว่าถ้าไปถึงจินจินนะนะถ้าไปถึงดินแดนฟาตุยก็ว่าต้องมีเรื่อง dark กันเกิดขึ้นแน่นอน
นั่นสิ
นั่นสินะ
ถ้าแดนฟาตุยมันเป็นท่าน้ำแข็ง
อ๋อ
มันเป็นดินแดนสุดท้ายด้วย final boss ไง final boss จะเป็นบอสรองก็ได้ใครจะไปรู้
อ๋อ
บอสรองแล้ว final boss เป็นอโนบอสอะไรกัน แล้วแล้วสรุปใช้ตัวหลักไอ้เหี้ยเวลเจ็ดสิบแม่งจะไปสู้เวลเก้าสิบเอง
ลาย
ยกเว้นยกเว้นพลังพระเอกเกมแม่งให้ฟื้นใหม่อีกรอบเลยฟลิกไงฟลิกฟลิก
พลังแบบฉันยังไม่ตาย
แบบสู้กับแอดเรียวอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนสู้กับแอดเรียว
อ๋ออ๋อเออไม่ให้ตายก็จริงเลย
ไม่ตายเกิดใหม่ครับ
เกิดใหม่เกิด
ขนาดสู้กับไรเดนกูขนาดสู้กับไรเดนกูยังตายแล้วฟื้นใหม่ได้เลย
จะชี้หน้าการ์ดหน่อย
โอ้ถ้าถึงอันโนกอสกูนี่เปิดเพลง Hook and Dream เลยอะ Hook and Dream
โอ้โหโหมันจะได้แล้วนั่น
มันจะได้
เอาการอะไรให้ฉันวะเนี่ย
อ่าทำไมการ์ดนี่มันแปลกๆทำไมตานี่นานกว่าชาวบ้านเขา
เออ
อัดอัดมากี่นาทีแล้วคุณนะอ่าฮะ
สิบเอ็ด เง
กูอยากเห็นหน้ากูอยากเห็นหน้าฟาตุยแต่ละตัวจริงๆเลย
ตีอีกครั้งดี สรุปมันอ่านว่าปาตุยใช่ไหม
ฟาตุย
อ่าว่าพาถุยแล้ว
ฟาตุยฟาตุย ฟาตุย
ทุย ทุย
ทุย
จะชี้หน้าการ์ดอะไร ไม่นะสาวกทีมลาผมจะได้แค่ครั้งเดียว
คาราเมาคาราเมาเป็นเป็นคาราเมาเป็นอะไรของอะไรเดนที่มันหลุดติดเตี้ยวไปอะ
โห
ไอ้เหี้ยอะไรเข้ากลุ่มฟาตุยมันคือไรเดนเวอร์ชันฟาตุย แต่เป็นผู้ชาย และก็เตี้ยลงด้วย
โอ้โห บูลลี่
ไอ้เหี้ยถ้าจะไปว่าเซียวเตี้ยถ้าถ้าจะไปว่าเซียวเตี้ยแล้วตัวละครอื่นเตี้ยมึงช่วยหันกลับไปดูมีริวดันกูก่อนไอ้หินคิดแล้ว ไอ้เหี้ยเซียวอายุสองพันปีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเมเมเมริโอดัสสามพันปีกูยังเตี้ยกว่ามึงเลย รวมพลคนแก่เตี้ยวะ จริงๆตอนเราเข้าสู่ผู้สูงอายุที่ อายุสูงแต่แต่แต่ส่วนสูงต่ำเนี่ย
ผู้สูงอายุ
สูงอายุแต่ส่วนสูงต่ำนี่
เศร้าเลย ไม่พอๆกับรีวายเลย
เศร้าเลย เขาลบเลย
สามร้อยเอา สามร้อยเก้า
รับรับรับคนอายุสูงกับรับคนอายุสูง
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูยังหานั่นอยู่เลยเหี้ยยังหาไอ้ตอนที่อิโตะแม่งต่อยประตูยังไม่รู้ว่าแม่งมีกุญแจอยู่ข้างๆที่แค่เปิดประตูไม่อยู่ข้างตัวมันเฉยๆไอ้เหี้ย
สามร้อย
ประตูคืออะไรไม่รู้จัก
อ๋อใส่กำลังจริงๆ
ประตูคืออะไรไม่รู้จัก
อย่าไปว่าน้องน้องแค่สองขวบ
<laughs>
ยังไม่มีสมองเลยตอนนี้
โอ้โห
สองขวบเลยเฮียตัวมันโตโตใช่ไหม
ทำร้ายผมอ่ะ
ผมไม่ผิด
ชนะเว้ย
ผมไม่ผิด
อะไรวะ
มีอะไรนั่งอัดคลิปอยู่แล้วคุณเข้า
ไอ้เหี้ย อิโตไม่ต่างเฮียอะไรจากอาร์นอนเลยเฮียของกูออกมาพ่อ
แล้วคุณเข้ามา <laughs>
ร่างกายแตกอ่ะ
ผมเจ็บคุณก็ต้องเจ็บกับผมคุณ
เพื่อเหลือแปดร้อยแล้วเนี่ย
คุณเจ็บผมก็ต้องเจ็บมาถ้าผมเจ็บคุณก็เจ็บด้วย
ให้มีคนวาดจิมมี่ fan art เป็นปลาตุยไอ้เหี้ยแบบเป็นรูปนกไอ้เหี้ย
<laughs>
ให้มันมีสัญลักษณ์นกในในฟาตุยจริงแล้วไหมนกร้องไห้นกร้องไห้จิมมี่ร้องไห้
นกร้องไห้ เศร้าเลย
จิมมี่แบบอะไรวะเสกไอ้เหี้ยอะไรวะอะไรวะรูปกากหนึ่งร้อยตัวเลย
มันจะไม่วัดย่อมแพ้
ฉันจะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง
เชื่อใจ
บอกเลยถ้าถ้าอะไรวะถ้ากินชินคอแล้วกับเฟสแล้วแม่งเอาเอมิยะเป็นตัวแจกฟรีไอ้
<laughs>
เอามึงเอาเอมิยะอันนั้นอะร่างอนาคตอะจะได้เอามาเล่นแล้วไปไฟกับไอ้ยชาย
อ๋อ
ฉันคือพ่อไหนพ่อไหน
คือพ่อเนี่ย
คือพ่อไหนชายเด็กน้อยน้อยเอ้ยถึงแม้มึงอาจจะใช้หอกเป็นแต่มึงใช้ธนูกูก็เหมือนกันนี่กูกูใช้ธนูแต่เปลี่ยนไปดาบไอ้เหี้ยคาราโบไอ้เหี้ยถ้าถ้าไอ้เหี้ยถ้าเอวีอาร์ร่างอนาคตต้องมามันต้องมี skill ติดตัวที่ว่าแบบเสกโล่สีชมพูโง่ๆมา
อ๋อ
เสกโล่กากไอ้เหี้ยโล่กากที่เกือบกันไม่ได้กับทุกตัว
เออแต่ วาย บี เอ มีประโยชน์จะตาย
วาย บี เอ แม่งกันอินุมาได้
กันทุกอย่างเลย
ทุกอย่างในโลกยกเว้นกรนะ
เอออันนั้น warp อันนั้น warp เอาอันนั้น warp มาต่อย
บอกบริงเข้ามาในตัวเข้ามาต่อหน้านี่
แบบจะ แบบ warp แบบโงกุลแบบโอ้ไปวะบูชินเดนนานี่
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้อย่าลืมอย่าลืมนั่นด้วยดิเหี้ยอย่าลืมอิจิโกะด้วยดิอิจิโกะร่างดำ
อ๋อ
มันก็ทีเดียวตายเหมือนกันมันทะลุเลยอ่ะ
เดี๋ยวเกียรติของนักดาบข้าทำสูงสุดแล้ว การไม่ยอมขึ้นมือเลยครับท่าน
ฉันตีไม่ได้แล้ว
จริงๆนะสิ่งสิ่งสิ่งที่ควร collab ในเกนชินอ่ะคือกูไม่อยากได้อันลอยกูไม่อยากได้อันลอยกูอยากได้เจ็ดบาปแล้วเดี๋ยวมันมันเหมาะกว่ามันเหมาะกว่ากูอยากได้เจ็ดบาปมันเหมาะกว่าแม่งเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับบาปด้วยอยากให้มันเข้ามา
ท่านต้องมีติดตัว ฉันต้องไม่ติดตัว
อืม ชิฉันยอมก็ได้
เดี๋ยว
คุณคว่ำการ์ดนั้นทำไมวะ นั่นแหละคำถามที่ผมถามคุณเลยคุณคว่ำทำไมวะ
ถ้าอยากลองคิดสภาพว่าถ้าถ้าไอไอไอเกนชินมัน collab กับ Re:Zero จะเกิดอะไรขึ้นวะ
อ่าน่าจะยุ่งเหยิงอะจากสภาพแล้ว
การ reset หลายรอบไงเฮีย
<laughs>
พอพอในเจ็ดบาทมันก็เคยทำมาแล้ว
โอ้
แม่งเล่นจนกูงงเลยเฮีย ฉันปวดหัวไอ้เหี้ย
แม่งกล้าเนี่ย ต้องเจอกับการ์ด
เอาจริงๆนะถ้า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 เกนชินจะ collab แบบมึงเอาเจ็ดบาทแบบเวอร์ชันแร็กนาร็อกก็ได้นะแบบตัวละครพวกแร็กนาร็อกคืออะไรเงี้ย ดาบใหญ่เนี่ยเหมาะเลยเนี่ยมีมีดาบใหญ่พอดีเลยในเกมอ่ะแล้วก็มีอะไรบุญฮิวไงถือหอกเกียโบ
โห
เกียโบ เกียโบเลย แล้วก็มีอะไรวะไอ้โรนัลวากิรีคนหนึ่งที่แบบแบบหน้ามันฮารุหน่อยที่กูเคยบอก
โห
จำได้ไหมจำได้ไหม
ได้
ฮารุฮารุเลยเนี่ย เออถือดาบถือดาบไงถือดาบแค่นั้นไม่เหมาะกันพอดีเลยเหมาะกับอาวุธ
ทำไมตอนที่เราอ่านคลิปกันต้องมีแขกรับเชิญเข้ามาด้วย
ไม่รู้ อันนี้มันดิเราไม่ได้ตั้งเราไม่ได้เอาห้องส่วนตัวไงเราเป็นห้องแบบคนเข้ามาเลยแต่ก็ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ทอกอะทอกอะ ทอกกับพีอะทอกกับพี
<laughs>
โอเค อย่างน้อยนี้ผมก็ได้เห็นสามเทพมายาขึ้นมือ
เดี๋ยวนะ มีมีอ๋อ
เอาจริงๆนะกูดูในเกนชินคนภาคญี่ปุ่นแม่งดูคนภาค Sword Art Online ไม่เยอะมากเลย จริงนะเว้ย ตอนนี้กูกูขายกับอาซึนะอยู่ยังไม่เห็นอาซึนะเลย
หืม
ถึงว่าอาซึนะจังนะ มีคิริโตะแล้วมียูจีโอแล้วด้วยสองคนยังคาซึนะกับเรียวนั่น
อ้าวเชี่ย
เอออาซึนะกุยไหน นี่มึงเอาเอาคู่นั้นมาเลยอ่ะคู่คู่คิริโตะกับยูจีโอเลยอ่ะ
มาโม่สืบจอสองครับ
จะครึ่งชั่วโมงเนี่ยเกมนี้ยื้อชิบหายเลย จากเมื่อกี้ที่แค่ในเจ็ดนาทีก็จบไปในสองตาอันนี้โคตรนานเลย
อยากจะรู้จริงๆไอ้เหี้ยหมัดหมัดเอาตายไซตามะอยู่ที่เกียร์มันจะขึ้นไหมหมัดเอาตายเอาไซตามะเนี่ย
หมัดเอาตาย
เออเหี้ย แบบเอาไซตามะเริ่มเอาจริงแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กูดูเกียร์มันจะอัพขึ้นมาไหม
แต่ทำไมไม่เคยเอาจริงอะนะ
เออไอ้ที่มันผ่านมามันไม่เคยเอาจริงเลย
โอ้โห
อันนี้เพิ่มจากอัปเกรดหมัดจริงจังกลายเป็นหมัดเอาตาย เดลี่ซีเรียสพัน
ไม่ใช่มันต่อยทีเดียวตายอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
มันยังสู้กับพระเจ้าเลยไอ้พระเจ้าในวันวันเมนอ่ะไอ้ที่มันครอบงำกาโร่กลายเป็นไอ้เหี้ยคอสมิกกาโร่
อ๋อ
คอสมิกกาโร่แม่ง skill skill คล้ายๆกับอาดัมในรีคอร์ดและแร็กนาร็อกเลย
ไอ้ที่มัน
สามารถขโมยพลังได้
อ๋อ กับบันดามที่
ตานี้ยื้อนะ
ก๊อปปี้พลังอ่ะ
ยัง ยังกับมียังกับเป็นผู้ชายสแตนต่อยรัวใช่ไหม
ตานี้ยื้อนะคุณ
นี่ล่อมานี่ล่อมาประมาณยี่สิบนาทีแล้วคุณ
อืมเป็นตาที่ยาวนานเลย
มันยาวนานแต่ก็ดูไม่ยาวนานอะ บอกเอฟเฟกต์ไม่ได้ด้วยเพราะมันใช้ไปแล้ว ขอบคุณที่ยืม
อืมผม
อ้าวผมจะชนะคุณยังไง
ขอบคุณที่ยืมฟินิกยิงลูกตา นั่นแหละปากจากผู้จัดให้ผมฟินิกยิงลูกตา
อย่าให้ผมเล่นบูอายนะ
ดูไอเดอะไวท์เดอะเดอะดาโก
ถ้าเล่นบูอายผมจะเอา rank แปดเทอร์โบมาต่อยคุณ rank แปดเดเบตเกอร์บูอายอ่ะ
โอ้เดี๋ยวผมเอาเอา เอาได้ทวินมาเล่น
นี่ไม่ใช่ทวินอีกเหรอ
เลยนี่นี่นี่สามเทพมายา
ที่ผสมทวินนี่นะ
ใช่
ไอ้นี่ทำอะไรได้วะ อ๋อ เอ่อ ฮะ ตานี้มันยื้อจังวะ ที่ยี่ห้านาทีแล้ว เชี่ยฟินิกกูไม่กลับมาแล้วไปแล้วฟินิกกู
คุณทำอะไรของคุณอีกแล้วเนี่ย
<laughs> อยากรู้ตัวเองเหมือนกันวะ
อ่ามันควรจบแล้วใช่ไหมตาย
มันตีได้เหรอ จบซะ เรียบร้อยสามต่อศูนย์
เป็นการ เป็นการพ่ายแพ้ที่อ่า
เหนื่อยชิบหาย
อ่าสนใจเล่นแบบธรรมดาสักตาไหม
ธรรมดาไง
เล่นปกติอะไลฟ์พอยต์แปดพันจั่วสห้าเหมือนกัน
เอ้ยก่อนหน้านั้นคุณพูดปิดคลิปดิ
เล่นสิบห้า
พูดปิดคลิปดิคุณ
อืม
โอเคจบคลิป